สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกๆท่านครับครับช่วงบ่ายๆครับแรงๆครับสิพา FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องมาติดตามตัวเลขแนวทางครับเลขวิ่งเงินล้านครับของปู่ซุ่มเงียบครับเมืองหนองบัวลำภู มาโทรสัมภาษณ์ปู่สดๆกันครับงวดที่แล้วครับ บ่พลาดคือเก่าคือเดิมนะครับสองตัวมาให้เห็นหนึ่งตัวแน่นอนครับงวดที่ผ่านมาครับ ปูเน้น6เม็ดเดียว นะครับวิ่ง กับมาอิลีให้เห็นอิลีนะครับ FC แนวทางบนล่างนะครับของปู่ซุ่มเงียบนะครับ เลขวิ่งเงินล้านนะครับที่มานะครับ16 ตุลาคมนี้นะครับ ปูสิได้ตัวใดนะครับ มาฝากมาตอน FC ทางช่องกับคุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน หากคุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปโทรสัมภาษณ์สดๆกัน แนวทางเลขวิ่งเงินล้านปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวลำพู ไปพบไปเจอกันเลยครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะ
โยมชบา
จ้าปู่
<laughs>
FC ก็ยังขอคือเก่าค่ะ
เจริญสุข
ปู่เลขวิ่งเงินล้านเฮาค่ะสองตัวมาตัวค่ะ6กับ7
โอ้เนาะสาธุสาธุโอ้ยังถ่าอยู่เนาะ
ค่ะ ปู่ก็ฟันให้หกเนาะก็มาหกอยู่ค่ะ
แม่น ท้าวความเนาะ
ค่ะ
ยอมรับเด้อเว้าไว้เฮ็ดตามคำเว้าตามสัจจะ
ค่ะปู่
เอาเป็นว่าบ่ถือกันละเอา แม่นบ่เพราะว่าให้บนออกบนแม่นบ่ให้ล่างเป็นล่างเด้งวดว่างหันน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีมาให้เห็นน่ะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ6กับ 7เนาะ
ค่ะ เพราะว่าตามปกติเลขวิ่งเงินล้านเฮามันเป็นบนล่าง
บ่ขอแก้ตัวดอก
ค่ะ
เว้าเอาสัจจะเป็นที่ตั้งนี่ล่ะ
ค่ะ แต่ว่ารอบเมื่อกี้น่ะปู่บอกว่าให้ฟันบนเนาะค่ะเนาะ
แม่นไปแยกเด้เดี๋ยวเราลองเฮ็ดอวด
ค่ะ
เจ้าของอ่ะ
ค่ะ
เอ้ยอวดอุตริเจ้าของบ่แม่นผู้วิเศษ
<laughs>
มันบ่เป็นตาลองอีหลีอ่ะ
ค่ะ
ข้าเจ้าของบ่เอาแล้วปู่บ่เฮียนละบาดเนี่ยบ่แยกดอก
บ่เฮียนเนาะค่ะวันนี้สิเอามาเป็นแบบเก่าเลยเนาะค่ะวันนี้
มัดรวม
<laughs> มัดรวมคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าสิมีเคสพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง
ค่ะปู่
เอาเป็นว่างวดนี้เฮา มา ฟังเบิ่งว่าปู่สิได้ตัวใด
ค่ะ
เริ่มเลยเด้นี่แอดมิน
โอ้เริ่มเลยบ่ค่ะ เดี๋ยวเขียนเลขวิ่งเงินล้านก่อนค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะปู่
ตอนช่วงที่แอดมินเตรียมอุปกรณ์อยู่นี่ ปู่ สมเงียบก็ที่ขอ เว้ากับ FC สุผู้สุคนว่างวดเมื่อกี้ได้เว้าไว้อีหลีว่าให้บน เป็นบนล่างเป็นล่างให้บนออกล่างถือว่าผิดให้ล่างขึ้นบนถือว่าผิด
ค่ะ
อันนี้ยอมรับแต่ว่าเลขวิ่งสองตัวมาตัวมันก็คือว่านะบ่เว้าต่อไปอีกดอก
ค่ะ
ของมันตกหล่นไปแล้วเนาะมันจะหยิบขึ้นมาเถอะเนาะแม่นบ่
ค่ะ
งวดนี้ได้ตัวใดที่
ค่ะ
เลขวิ่งสองตัวมาตัวบนบวกล่างเด้อมัดรวม
ค่ะ
งวดนี้บ่ได้แยกบนแยกล่างดอกบ่เอาแล้วคู่นี้บ่เฮียนละ
ค่ะ
ได้แก่
ค่ะปู
เลข4กับเลข6
4กับ6
มัดรวมบนล่างเป็นเทิงเลขวิ่งเป็นเทิงเลขเด่นเป็นเทิงเลขต้องมีมาให้เห็น
คือ 4 กับ 6ต้องมาหนึ่งตัวแน่นอน
ภายในสองตัวนี้ อาจจะมาให้เห็นทั้งสองก็ได้เพราะว่ามันเป็นทั้งเลขเด่นเป็นทั้งเลขวิ่งคำว่าวิ่งมันมี10หน่วยร้อยบนล่างเนี่ย
โอ้ ค่ะปู
มันเป็นทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ
บัดนี้เลขสามตัวก็ติฝากไว้คือเก่าละสองหาง
ค่ะ
หางแรกก็ได้แก่
ค่ะ
4 6 8
468ค่ะ
คำนวณไว้ตั้งแต่พุ่นละวันที่1พุ่นละ
ค่ะ
บัดนี้หางที่สองเด้อ
ค่ะ
4 6 1
461ค่ะ
เจ็บใจบัก61บางหัน มันที่มางวดนี้ก็บ่จักเลยบ่ทิ่มมันติด6คือเก่าเด้งวดนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะปู
เอ้า แอดมินว่าที่ให้ปูเว้าถึงอีหยังก็เลขต้องมีมาเด้เนาะนี่เนาะ
ค่ะปู
โอ้ยเลขติดแม่นบ่แอดมิน
ค่ะแม่นค่ะปู
โอ้ยเกือบลืมเมื่อกี้เว้าฮอดถึงเลข3ตัว2หางเนาะ
ค่ะปู
บัดนี้เอา มันสิลืมเอา
เอาฝาก FC แม่นบ่ค่ะปู
เว้าถึงก่อนบัดนี้ แม่นๆของฝากไว้ให้คิด
ฝาก FC เนาะเป็นเลขติดบนล่างเนาะปูเนาะ
เลขติดเลขติด3ตัวเด้
ต้องมาให้เห็นเนาะสามตัวนี้
แม่นแม่น
อ่า
งวดว่างหันที่เรื่องของเรื่องน่ะปูน่ะปัจจุบันทุกมื้อเนี่ยปูใส่3สูตรมาคำนวณเป็นสูตรละ1ตัว
ค่ะปู ค่ะปู
ซึ่งสูตรละ1ตัวมี3สูตรแล้วปูจะต้องเลือกเอามาแค่2สูตรมันจะกลายเป็นเลข2ตัว กลายมาเป็นเลขวิ่งเลขเด่น2ตัวบนบวกล่างนี่ล่ะ
ค่ะปู ค่ะปู
ปรากฏว่างวดว่างหันน่ะ ทั้ง3สูตรสูตรละตัวเนี่ยมันได้6 7 2
อ๋อค่ะสรุปว่างวดที่แล้ว เข่า2กับ6เนาะค่ะปูเนาะ
หยิบมาผิดตัวหนึ่งหยิบบัก7มาผิดบ่ได้หยิบ2
ค่ะ
นั่นละบัดนี้ก็เลยมาบอกสู่ฟังว่างวดนี้เลข3สูตรนั่นมันได้ตัวใดแน่ทั้งเบิดนั่นน่ะ
ค่ะ
คือเอามาแค่6กับ4ตัวหนึ่งนั่นมันได้ งวดนี้มันมี4 6 7
4 6ค่ะ แล้วก็7 ค่ะ
7 อันนี้เลขต้องเลขติดเลขติด
ค่ะเลขติดต้องมีให้เห็นทั้งบนและล่างนะคะอาจจะมาสองตัวก็ได้ในสามตัวนี้นะคะ
บัดนี้มันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าปูนี่จะต้องหยิบมาแค่2ตัวเพราะว่าสโลแกนปูตั้งไว้มาแต่ใดแต่ไรว่า2ตัวมาตัวมันว่า
ค่ะ
ปูก็เลยเลือกคัดว่า6กับ4นี่ล่ะเอามาเป็นเลขวิ่งเลข
ค่ะ
เด่น ส่วนเลข7ฝากไว้ให้เบิ่ง
ค่ะ
มานี่หันย้อนมาบอกถึงเรื่องตัด2ตัวบนล่างเด้อ
ค่ะปู
เกี่ยวแก่กับเลข3ตัว2หางเมื่อกี้นี่เอาเว้าไว้
ค่ะ
ตัด3ตัวเอ้ยตัด2ตัวบนล่างก็ได้แก่
ค่ะ
46
46ค่ะ
48
48ค่ะ
49
49ค่ะ
68
68ค่ะ
61
61ค่ะ
จบครบกระบวนมีเท่านี้
มีหาคูนะคะ
เป็นเทิงบนล่าง
อ่ะเป็นบนบวกล่างนะคะเด้อฟังให้ดีอย่าเลื่อนผ่านคลิปเป็นเด็ดขาดนะคะอย่าเข้าใจในแนวทางนะคะเนาะ
บ่แยกบนบ่แยกล่างดอกบ่เรียนแล้ว
บ่แยกเนาะปู
ล่องแล้วรู้แล้ว
<laughs> รู้แล้วเนาะปูเนาะ
รู้แล้ว ขาเจ้าของตัวเดี๋ยวความน่าเชื่อถือสิหายไป
ค่ะ
มันกระทบอยู่เด้
ค่ะปู
<laughs> บัดนี้เคสพิเศษที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ ขอแก้มือที่ว่าเด่นล่างเม็ดเดียวว่างั้น
ค่ะ
เฉพาะล่างนะ
ค่ะ
งวดนี้ ล่างอย่างเดียวเด้
ค่ะ
หนึ่ง
เฉพาะล่างมันบ่ค่ะ
แมน เลขหนึ่ง
เฉพาะล่างค่ะ
เม็ดเดียวหลุด
ค่ะงวดที่แล้วมันบ่มาเนาะปูเนาะ
บัด เฮ็ดเอง แมนบัดเฮ็ดเองลองเบิ่งอยู่แต่อยู่ในกุดสุ่มเบิ่งหางวดงวดย้อนหลังก็เข้าเบิดถึกเบิดมาเบิดบัดพอเอาออกอากาศล่างอย่างเดียวเก้าว่าซั่นบ่มาแค่แล
เปิดอาลาดเลยบ่ค่ะ
โอ้ยขายอีกแล้วว่าซั่นดอก งวดนี้สิขายอีกบ่เอาเม็ดเดียวล่างเนี่ย
<laughs> อ่ะฟันไว้แล้วค่ะเนาะปู
อันนี้อย่างเดียวล่างอย่างเดียว
ค่ะ ก็คือวิ่งอย่างเดียวตัวเดียวเม็ดเดียว
แม่น
อ่ะค่ะ FC มันก็ต้อง ธรรมดามันเป็นของธรรมดามีเขามีหลุดนะคะ เฮาก็ติดตามต่อเพราะว่ามันเคยเข้ามาหาหกงวดเนาะปูเนาะแล้วก็มาพลาด
แม่น
เฮาก็รอลุ้นว่างวดนี้หนึ่งสิมาบ่นะคะเนาะถ้าตามสูตรปูแล้วเลขวิ่งเงินล้านนะคะปู
แม่น ก็
สิเน้นตัวใดค่ะ
เลขวิ่งเงินล้านติ
แม่นค่ะ
เน้นบักซีให้ปูนะ
ปูมักซี่ติค่ะ
แม่นเลข4นี่ล่ะ
อืม อ่ะปูมักซี่ค่ะ FC สิมักหกก็ได้เด้อ แล้วแต่นะคะ
โอ้ทุกคนมีสิทธิ์ที่ปูอาจจะเน้นผิดก็บอกบ่ถูกเด้แต่มันจำเป็นต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งเด้
แม่นค่ะปู
ถามว่า น้ำหนัก เว้าไปแล้วนี่ห้วยมันหนักข้างละเท่าๆกันพุ่นเด้นะ6กับ4นี่นะ
ค่ะ แต่ว่าคันให้หนูเลือกมักหนูนี่สิมักหก
นั่นมันก็ยังมี64ปูประกบไว้นั่นเด้
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ แม่นเพราะว่า
เรา 6เราก็ที่มาของ61ก็คือล่าง1เม็ดเดียวนั่นเด้61นั่นเด้
อืมค่ะ แล้วสองตัวนี้เน้นเลยบ่ค่ะ หรือว่าจั่งใดค่ะปู่
เน้นโลด
ค่ะ
เพราะว่าหนทางมันยาวไกลเจ้าแล่นไปแล้วมันยากที่สิโค้งมาเด้
ค่ะ
เน้นไปที่64
64ค่ะปู่
68
68ค่ะ
เท่านี้เท่านี้ส่วนเลข3 ตัว
สองคู่
ส่วนเลข3ตัวนั่นเน้นไปที่468
468ค่ะ
วงไว้พร้อมเรียบร้อยเบิด
ค่ะ 461เป็นตัวรองไว้เนาะ
ทุกอย่าง
อ่ะค่ะ AG พิจารณาเบิ่ง
วันนี้ เรื่องตัวเลขเฮาก็ได้ว่าถึงจนจบแล้วเนาะ
ค่ะปู่เดี๋ยวขออนุญาตถามนะคะปู่
บัดนี้ ว่า
ค่ะ ตามหลักสถิติเลขติดบนล่างนี่ ส่วนมาก จะมาตัวหนึ่งหรือสองตัวค่ะ ในสามตัว
ใส่คำว่าส่วนมาก
ค่ะ
จะมาตัวหนึ่งแต่ว่าถามว่าเคยมาสองตัวบ่เคย
แต่ว่าตัวหนึ่งไปบนไปล่างสิวะคะ
แม่นบางที่ตัวเดียวมาทั้งบนทั้งล่างก็มีคือสถิติที่ปู่ได้ส่งให้เบิ่งนั่นนะ
อ๋อค่ะอ้าวชัดเจนเด้อค่ะ FC เด้อนะคะย่าน FC คอมเมนต์ถามอีกเด้อค่ะ ปูถามปูรัด FC ไปเลย
ดีแล้วที่ปู่เห็นด้วยเจ้าถามได้ละเอียดดีถูกต้อง
ค่ะ
เบิ่งคลิปใดก็ม่วนไปนำ
ค่ะปู
โอ้เข้าใจถามให้เพิ่นนี่ว่าซั่นดอก
ขอบคุณหลายๆค่ะปู ค่ะปู
แล้วการ
ต่อเลยค่ะ
ขอมาเว้าถึงอันเกี่ยวแก่กับอันบุคคลที่เคยเฮ็ดบุญร่วมชาติ
ค่ะปู
เคยใส่บาตรร่วมกันเนาะแม่นบ่มันเป็นเจ้าภาพในการ
ค่ะปู
ถวายจตุปัจจัยเป็นส่วนหนึ่งเป็นอิฐหินปูนทรายเป็นเหล็กต่างๆเหล่านี้นะที่ว่าปู่กำลังสิเฮ็ดสิทำเนี่ยจักหน่อยก็สิออกพรรษาบุญกฐินก็สิมาฮอดคนสิได้
ค่ะปู ค่ะ ได้อุปกรณ์ครบไปเนาะค่ะปู
อุปกรณ์ตอนนี้ กำลังสิสั่งมาเพราะว่าฝนก็ทำท่าว่าสิหยุดแหล่บ่หยุดแหล่
ค่ะปู
แต่ว่ากำลัง สอบถามเบิ่งราคาเหล็กราคานี่อยู่แต่ว่าปัจจัยมีไว้แล้วปัจจัยมีไว้แล้ว
ค่ะ
คันบ่มีนางลา สบา แล้วก็โยมพ่อวิไลน้องภูผาชาแนลนี่ก็ลำบากอยู่ดอกปู่ก็ได้
ค่ะ
บ่แล้วก็ดีเจ้าก็โอ้ยจะแม่น บุญพลานิสงส์แฮงอยู่ดอกเจ้านะ
ค่ะปู
แอดมิน
สาธุค่ะ
แล้วก็ยิ่งเหนือก็ยิ่งอื่นใดนั่นก็คือบ่สามารถที่กล่าวขานนามได้เบิดทุกผู้ทุกคนที่ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่ง ที่เริ่มมาเป็นผู้ที่ฝากธนาคารบุญไว้ใช้คำว่าฝากบุญไว้มันมีธนาคารเงินธนาคารบุญเด้
ค่ะปู่
ล่ะนำทรัพย์หยาบมาแปลเป็นทรัพย์ละเอียดฝากไว้ได้ใช้ได้สอยได้ใช้จนปัจจุบันนี้ล่ะ
ค่ะปู่
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อ มีหลวงพ่อรูปหนึ่งเราโทรมาว่าโยมเบิ่งจากช่องของฉบาพารวยโทรมาหา ว่าสิเฮ็ดอันอีหยังก็เลยโทรมาถาม
ค่ะ
ไล่กัน บัดพ่อมาฮู้ความที่แรกเข้าใจว่าเป็นโยมก็เลยเจริญพรเพิ่นไปมันเอาไปเอามาเพิ่นส่งรูปมาเป็นรูปพระเอา
ค่ะ
โอ้กราบนมัสการครับผมเลยเว้าคุยกัน
ค่ะ
เพิ่นเลยถามมาว่าตอนนี้ปู่อยู่จังหวัดใดมันอยู่หนองบัวลำภูครับ
ค่ะ
ปู่เลยถามกลับคืน แล้วองค์หลวงพ่ออยู่จังหวัดใดครับ
ค่ะ
จังหวัดบัดเพิ่นที่เว้าแหม จังหวัดออสเตรเลียว่าซั่น
หึโอ้ยเพิ่นอยู่ออสเตรเลี้ย
โอ เออ
อืมค่ะ
จังหวัดออสเตรเลียตัวว่าซั่นโอ้บ่หนาวติหลวงพ่อว่าซั่นดอก เพิ่นก็เลยโทรมาหาโยมทางไทยเฮาล่ะสิแม่นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นบารมีเพิ่น
ค่ะ
จำเพาะเล่าผู้เดียว เราเป็นเจ้าภาพ เติบหนึ่งอยู่เด้
ค่ะ
เป็นจำนวนแล้วก็หลายผู้หลายคนอยู่พี่น้องชาวไทยเฮา
ค่ะ
ขอบบุญขอบคุณขออนุโมทนา อย่าน้อยใจที่ปู่บ่ได้ขานนามมา
ค่ะ
บุญนั้นมันเกิดแล้วแก่หมู่เจ้าขอให้หมู่เจ้าทุกผู้ทุกคนจง มีความโชคดีแล้วก็มีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั่วหน้ากัน
ค่ะ
คำว่าบ่ได้ บ่มีบ่ดี อย่าได้บังเกิดมีแก่ชีวิตของทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
ขอเจริญพร
สาธุค่ะปู่ ค่ะ FC แฟนคลับทางช่องนะคะภูผาชาแนลนะคะคุณพ่อวิไลให้โชคและกาฉบาพาด้วยนะคะที่รับชมกันอยู่ในคลิปนี้นะคะฉบาก็ขออนุโมทนาสาธุนำสำหรับ FC แฟนคลับทางช่องนะคะทางทีมงานของเฮานะคะที่ร่วมเฮ็ดบุญกับปูนะคะเนาะตอนนี้ปูก็ได้นะคะกำลังจะสร้างนะคะ ที่นะคะเนาะเป็นที่นั่งนะคะให้ญาติโยมเวลาไปวัดไปว่านะคะเนาะหรือว่าเป็นงานบุญใหญ่ๆนะคะที่ได้ร่วมกันเฮ็ดบุญเข้าไปนะคะขอให้โชคมันร่ำรวยกันด้วยค่ะเด้อยิ่งๆขึ้นไปทุกๆคนนะคะสาธุนำหลายๆนะคะเนาะ เอาค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของปูนะคะเลขวิ่งเงินล้านผู้ใดที่ติดตามของปูซุ่มเงียบนะคะคือ2ตัวมา1ตัวแน่นอนนะคะถ้าทุกคนบ่มักที่ปูจับคู่ให้นะคะก็คือให้ทุกคนเอาเลขวิ่งเจ้าของที่ว่าแม่นหรือว่าสำนักใดที่ทุกคนติดตามว่าแม่นถ้าบ่ชนกันกับของปูเอามาจับใส่กันนะคะเฮามีสิทธิ์ได้ลุ้นได้เฮ กันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปู่เพิ่มเติมมานะคะ สำหรับงวดนี้ก็คือเลขติดบนล่างนะคะ 4 6 7 นะคะ สามตัวนี้ต้องมาให้เห็นนะคะ บางครั้งนะคะ ไปทั้งบนทั้งล่างนะคะ มาถึงสองตัวก็มีนะคะ แต่ตามสถิตินะคะ ปู่ว่าจะมาหนึ่งตัวให้เห็นแน่นอนนะคะเนาะ ค่ะ สิบ่พลาดกันนะคะเนาะ สำหรับงวดนี้นะคะ เลขวิ่งฟันล่างเฉพาะล่างตัวเดียว ปู่ฝากตอนไว้ที่หนึ่งนะคะเนาะ ต้องรอลุ้นสูตรนี้ เพราะว่าเป็นสูตรที่ปู่เฮ็ดขึ้นมาใหม่ แล้วก็เบิ่งแนวทางมันเข้ามา 5 ถึง 6 งวดนะคะ หลังงวดที่แล้วมันพลาดไป งวดนี้เฮามาติดตามกันเบิ่งอีกว่าสิเข้าหรือจะหลุดนะคะเนาะ แนวทางเป็นตาติดตามต่อบ่นะคะ เอาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฉบาขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเด้อ สวัสดีค่ะ